สวัสดีครับวันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันกันนะ
ที่ดี
ครับ
เลือกพรีเมียชัวร์ดีชัวร์
ที่มาปั้นดินน้ำมันของเรา
ที่ความสดชื่นใหม่เจลล้างหน้า
ไอเอ็มอาเอเอ
เจล ทำความสะอาดพร้อมคงความชุ่มชื่นและคอลลาเจนช่วย
ป้าคะ ป้าจะเอาหนังสือไปไว้ขายไหมคะ
อ่าก็ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ที่เราคุยกัน อ่าแต่ มาปั้นกันเถอะ อันนี้อันนี้คืออันที่ปั้นนะครับ
เป็นกระสือที่ต้องถอดหัวลอยไปลอยมาตอนกลางคืน
อันนี้ปั้น
แถมยังต้องเจอคนไล่ไล่หรอกนะ
อันนี้
ตบเล่หัวหลุดเลยมั้ง
จะไม่ยอมล้มเหลวเพราะกระสือ
คนจะรักกับกระสือได้ยังไงล่ะ ยังไงเราก็รักกันไม่ได้หรอก
นี้คลิกใส่ลง
เราจะขังมันไว้ไม่ให้มันออกมาแพร่
ในเมื่อแผ่นดินมหานคร วันนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเสนอเป็นตอนแรก
ไม่มีนะครับ
อะไรฉัน
นี่นาย
ฮิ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 คลิกใส่ลุงสตรอเบอรี่ด้วยการจัดเรียงก็สวยงาม
ร่วมคณะทัวร์กับพวกเราเนี่ย มีแค่คุณรัฐากับเพื่อนเท่านั้นละครับหมอ ฮะ รักษาไหน
แล้วก็สปาเกตตี้
รักษาซิมนะคะ
ฉันไม่เข้าใจ
ก็คือว่าเจรักษาคนนี้นะคะ เป็นอาซิมค่ะ
สปาเกตตี้
สวนแถวเยาวราชละมั้งคะ
อยู่หน้าไปแล้วก็ช่างมันเถอะ
ก็คงจะมาเที่ยวตามประสาลูก
ครับ ตั้งไว้ไหนตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่น่าเห็นเลยนะ หน้าก็ช่าง ได้แต่ไม่ได้นะ ดังต้องเสียง
ได้ยินเสียงเห็นว่า
ก็
เรียกนำเข้าในตาคนนี้นะครับ
จะทำเป็น คุกกี้ แมวรูปแมวไอศครีมนะหรือว่าคุกกี้ไอศครีมคุกกี้แคทสครีมไอศครีมนะครับ อย่างแรกก็คือแม่พิมพ์มาอันนี้เราจะกดนะครับ เราจะกดเข้าไปแล้วก็เอาออกมา
หายหัวไปไหนมา
นะครับ
ไปชักธูปมาครับ ฉันบอกให้แกไปตามหาหยงแต้ว
แล้วก็ดิ
ไม่ใช่ไปทำไร่
ไอ ดินน้ำมันนะครับแค่นั้นไอแม่พิมพ์เนี่ยจะออกจะ
ไป
จะไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ก็ได้นะครับ ก็ทำเองก็ได้ตามฝีมือนะครับ ใช้แม่พิมพ์นะผมไม่ชอบทำรูปแมวเดียวเลย เอาละครับขั้นตอนแรกนะครับดินน้ำมันเนี่ย
ครับ
นี่ไม่ใช่แม่พิมพ์หรอกครับที่ปันสายที่ปันสายหูฟัง เออ ใส่
สัญญาใจว่าคุณรัฐาคงไม่สวยละ
ใส่
เขาสวยออกขนาดนั้นนะ
ผมเอา
ไม่รู้
เป็นสีชมพูนะ
ในสายตาหนูนะคะ เยรักษา
ทำไมกล้องมันไม่ค่อยดีอ่ะ
แม้แต่นิด
ซื้อมาแค่ปีเดียวเอง
ไม่ต้องมาโกรธแทนเพื่อนด้วยนะเจ๊แบง นอกจากจะไม่โกรธแล้วยังอยากจะขอบคุณคุณอิงด้วยซ้ำค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่คุณอิงเนี่ยพูดจาไพเราะสนอหูมากที่สุดเลย คุณวาคะเรารีบไปบ้านคุณวาดาวกันเถอะค่ะ
ก็ดีครับ เออว่าแต่ว่าคุณชายกับคุณวาดา
ใส่ไม่พิมพ์นะ เดี๋ยวผมเขาไปใส่ก่อนนะเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรูปแมวอย่างนี้
เห็นว่าติดต่อทางโทรศัพท์แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ
ผมบิดมาให้มันเป็นรูอย่างนี้ นะครับเพื่อจะใส่สีโอ้สีสี
ฉันอยากเจอท่านหญิงมากเลย
สีสี สี อยากได้รสอะไรก็ใส่ตามสีเลยครับผมใส่ใส่
ตอนนั้นที่กระทรวง ท่านหญิงเสด็จมาเยี่ยมท่านชาย
สีม่วงเพื่อเป็นรสองุ่นนะครับ
ชายก็ดูน่าสบายนะคะ
ทำไมในกล้องทำไมมันเหมือนสีน้ำเงินเลย
ฉันมีโอกาสเห็นแค่แวบเดียวเอง
คุณชายได้พบท่านหญิงแล้วเหรอคะ
ใช่ฉันได้พบแล้ว
แล้ว ท่านหญิงแต้วสวยมากไหมคะ
อืม ตอบไม่ได้ เพราะฉันเห็นแค่ด้านหลัง ไอ้รุดเราไปกันเถอะรถมาแล้วไปขนของกัน ไป
ก็ให้เสร็จแล้วนะครับ
ท่านหญิง เมื่อกี้แอบทำอะไรกันเหรอ ไม่มีอะไรหรอก อืมเหมือนว่าคุณชายจะจุ๊กกิ๊กท่านหญิงยังไงก็ไม่รู้นะ หมูอ้ายเพอเจอร์ เออแล้วเมื่อกี้ได้เจอพี่ชายเขาแล้วเหรอ หลบแทบไม่ทันแต่เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าให้ฟังนะคะ แล้วท่านหญิงได้โทรคุยกับท่านชายคะแล้วเหรอคะ อืมใช่โทรแล้ว ต่อว่าเรียบร้อยแล้วด้วย อืมเรารีบไปเถอะค่ะ อืมค่ะ
ได้ยินปะ เอาขอโทษเมื่อกี้คุยกับแม่ บ้านต่อเลย ใส่สียัดเข้าไปนะครับ แล้วผมจะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
ผู้หญิงคนนั้นชื่อสมรนะ ท่านชายรับสั่งให้ฉัน
ทำเป็นสี่เหลี่ยมสิ
พาเธอออกไปพระนครงาน
ทำเป็นสี่เหลี่ยมกลมก็ได้นะครับได้หมดเลย
ให้ออกไปนอกกรุง จังหวะที่ท่านหญิงเสด็จมาเยี่ยมท่านชายพอดี
จะทำตามจินตนาการของเรา เพราะสิ่งอย่างนี้ต้องมีจินตนาการด้วยครับ
ท่านชาย
เอามันต้องมีทุกอันไม่ใช่หรือ
ก็บอกว่าท่านหญิงเติ้งมันโหดร้ายที่สุด แต่ท่านชายไม่คิดจะเตือนท่านหญิงเหรอคะ
ถ้าทำอย่างนี้แล้วนะครับ
ฉันไม่มีโอกาสได้อยู่ที่กรุงอีกเลย
อย่างนี้นะครับเรียกว่า
แต่กลับไปพระนครครั้งนี้เนี่ย
จะเห็นว่าแบบมันจะเหมือนธรรมดา
ฉันจะต้องหาทางพบท่านหญิงให้ได้
แต่ว่าข้างในมันมี
แล้วจะมาเล่าความจริงทั้งหมด
ไส้อยู่เนาะ แต่ในกล้องทำไมมันเหมือนสีม่วงจัง มืดไปอ่ะ ก็ ใครจะหั่น
ไอ้สา
ก็เป็น ตา
เป็นอะไร
ปากอะไรแบบก็ได้นะครับแบบนี้
ร้องไห้ทำไม
ตาหูปากอะไรก็ได้ เดี๋ยวขอไปเติมตากับจมูกปากก่อนนะ
สงสารคุณหญิงตั้งค่ะ
เอาล่ะครับก็ได้ออกมาแล้ว ให้มันเข้าด้วยกันนะครับ นี่ ก็อันนี้สวยหน่อยงั้นเราก็มาหั่นเสิร์ฟกันเลย ใช้กรรไกรตัดนะครับ สำหรับเด็กนะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับให้ผู้ใหญ่ตัดก็ได้ เออมันเกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย ตัดก็ได้
ข้าวยังลูก
ยังจ้ะ ยังเจ ตอนหนูไปขอทำคลิปเสร็จก่อน เอาละครับ หน้าตามันจะดีหน่อยไหม ดีไหม ดีไหม หรือเรื่อง เปิดไฟ เปิดไฟนะ
คุณเจ้าภาพที่ต้อนรับพวกเรามาก่อนนะครับ
โอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับแซนด์วิชรูป แมวนะคะแซนด์วิชไอศกรีมรูปแมวนะครับคราวหน้าผมจะมา คราวหน้าผมจะมา ปั้นอะไรอีกลองดูนะครับตอนนี้ไปก่อนบ๊ายบาย